ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ตอนนี้รอฟังเสียงที่มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นเสียงดังตึงๆนะครับ ที่ผ่านมาหลายคนก็ยังรอดูนะครับ ผมตอนนี้ผมทราบสาเหตุแล้วครับว่า มันเกิดจากอิหยังไปสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นอิหยังกันแน่นะครับ ตอนนี้หลายคนก็ยังแบบว่ารอลุ้นตลอดนะครับ ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเสี่ยตี๋จะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกหรือเปล่านะครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ พี่น้องครับ อันนี้คือจุดแรกเลยนะครับ มันบ่แม่นเสียงผีนะครับ นี่ครับ ผนังบ้านมันลั่น พอมันลั่นเนี่ยครับ มันดังตึงอย่างแฮงเลย ผมตกใจนะครับ ผมบ่ฮู้นะครับว่าที่มันร้าวแบบเนี้ยมันเกิดจากอิหยังนะครับ ทุกคนฮู้บ่ครับว่ามันเกิดจากอิหยัง อีกอย่างบ้านเนี่ยก็เพิ่งสร้างใหม่นำเนาะครับเนาะ มันก็คราวเดียวแล้วก็ร้าวนะครับ ตอนที่มันลั่นเสียงดังตึงเนี่ยมันดังแฮงนะครับ มันบ่ได้ดังคือจั่งหลังคาดีดแบบทั่วไปเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในอีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างในอ่ะเป็นจุดที่ร้าวกว่านี้อีกไปไปเบิ่ง นี่ครับจุดนี้จุดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับเอาเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเต็มตา นี่ครับ เราเห็นบ่แล้วมึงใกล้ๆเบิ่ง นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ร้าวยางยาวเลยนะครับ ร้าวข้างบน ช่วงนี้มันเป็นดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าติดกับห้อง ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่า เสียงอีหยังว่าตอนแรกนะครับอยู่ฝั่งคุณเนาะซึ่งมันติดกับห้องผมเลย อยู่ใกล้ๆหัวนอนนะครับตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในก็เป็นหัวนอนนี่แล้วก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็เป็นดาดฟ้านะครับเนาะ มันสะเทือนกันทั้งหลังเลย ผมก็เลยตกใจสะดุดก็ว่ามันผีหลอกผีหยังนะครับเนาะ ที่จริงแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ผมมันก็เป็นเสียงผนังบ้านมันลั่นนะครับ แต่มันดังกว่าเสียงอื่นๆทั่วไปนะครับ ตรงนี้มันอาจจะรับน้ำหนักนะครับเนาะเพราะมันเป็นดาดฟ้าแล้วก็มีแผ่นพื้นแล้วก็เทปูนซีเมนต์ทับอีกที่หนึ่งแผ่นพื้นนี่ยังหนานะครับเนาะ อาจจะรับน้ำหนักแล้วก็ แตกร้าวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจใครรู้บ้างนะครับ ทุกคนว่าทำไมมันถึงแตกได้ขนาดนี้มันเกิดจากอะไรเนาะผมก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่แหละสาเหตุที่มันดังตึ้งๆมีอย่างเดียวเลย ผนังบ้านลั่นนะครับ เสียงดังมาก หวังว่าทุกคนคงนอนหลับนะครับ จากวันนี้ไปไม่มีอะไรแล้ว เกินไปวะนะแน่นอน